ทำให้จนแล้วค่อยแจกพอแจกแล้วมาทวงบุญคุณจะได้เป็นหนี้บุญคุณเขา คนละครึ่งไม่ใช่เงินมันคนละครึ่งคือเงินภาษีที่วนกลับมาหาเรา พึ่งพาตัวเองอะดีที่สุดไอ้คนที่น่าจะพึ่งพาได้แม่งก็นั่งหลับนั่งก็หลับยืนก็ล้มจะพึ่งพาได้ไงตอนเนี้ย ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครหรอก พึ่งพาตัวเองอะดีที่สุด ไอ้คนที่น่าจะพึ่งพาได้แม่งก็นั่งหลับ นั่งก็หลับยืนก็ล้ม จะพึ่งพาได้ไง และเนี่ย วันนี้ ใครอยากจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะ มาเลยมาใช้ให้คุ้มคนละครึ่งไม่ใช่เงินมันคนละครึ่งคือเงินภาษีที่วนกลับมาหาเรา บางคนบอก ไอ้เฮียเนี่ย ไปนั่งด่าเขาแล้วก็ใช้สิทธิ์เขา สิทธิ์เขาบ้านมึงดิ คนละครึ่งเนี่ยมันเป็นภาษีที่วนกลับมาหาเรา นะครับ ก็บอกแล้วทำให้จนก่อน ทำให้จนคืออะไร บริหารจัดการให้ธุรกิจมันเจ๊งเยอะๆ พอธุรกิจเจ๊งเยอะพอทำให้จน ก็แจกเงินไง แล้วเนี่ยเขากำลังให้ใช้สิทธิ์อยู่ก็ใช้ไปดิ คนไม่ใช้ยังโง่ คนฉลาดก็ใช้ดิให้สิทธิ์อะไรมาก็ใช้ คนละครึ่งเราชนะเรารักกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ได้หมดอะ เพราะเขาให้ใช้เนี่ยเขาไม่ได้มาให้ดมเนี่ย สวัสดี600คนแรก วันนี้ใครจะใช้คนละครึ่งมาเลยใช้ให้คุ้มเลย นะครับ ย่างในประชาชื่นรับคนละครึ่งด้วย ทำให้จนแล้วค่อยแจกพอแจกแล้วมาทวงบุญคุณจะได้เป็นหนี้บุญคุณเขา นะครับจะได้ต้องง้อและอ้อนวอนเขา ขอให้เขาช่วยเหลือเป็นไงล่ะ เมื่อวานนี้มาท่าน้ำนนท์ <laughs> ลงจากรถไม่ได้ เพราะได้รับการต้อนรับอย่างดิบดีจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มากันอุ่นหนาฝาคั่ง ถามจริงมึงมาแล้วน้ำลดเหรอ ฮะ แทนที่มึงจะเอาเครื่องสูบน้ำ ถ้ามึงเท่นะมึงมาพร้อมกับรถบรรทุกทราย100 คัน เนี่ยคนถึงจะต้อนรับมึงมาทำอะไรมาตัวเปล่า มาถึงปุ๊บน้ำลดเหรอ ถ้าจะมากับถุงยางชีพมากับรถบรรทุกทรายมากับรถบรรทุกกระสอบทราย มากับเครื่องสูบน้ำพญานาค50 เครื่อง ผมจะมาสูบน้ำให้ตรงนี้ผมจะมากั้นให้ผมจะไม่ให้น้ำเข้าตรงนี้ตรงนั้นว่าไป มาถึงปุ๊บ สบายดีนะจ๊ะ จ้า จ้า สบายดีนะจ๊ะอ๋อน้ำท่วมแล้วเหรอสู้ๆนะ นะครับ คือสงสารเขาอะ ไม่ใช่สงสารคนโดนน้ำท่วมนะสงสารไอ้ลุงเนี่ย ขนาดคนด่าขนาดนี้แล้วหูมึงไม่ชาบ้างไงวะ ฮะ หรือว่าขี้หูมึงตันใครก็ได้ช่วยซื้อไม้ปั่นหูให้เขาหน่อยเขาจะได้ยินเสียงพวกเรา บ้าง เหมือนภาระเนาะ ผู้ช่วยก็นั่งก็หลับยืนก็ล้มตัวเองไปไหนก็มีแต่คนตะโกนด่าคนตะโกนสาปแช่งมันจะอยู่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย มันอยู่ได้ยังไงวะผมสงสัยอะ อยู่ยังไง อยู่ได้ยังไง งงมากครับ คุณไปดูนะคนชมกับคนด่าอะไรเยอะกว่ากันผมบอกเลยว่า จากการวิเคราะห์ด้วยจิตสำนึก หรือว่าสายตาที่ดูไม่ว่าจะเป็น TikTok Google Twitter ผมไม่เคยเห็นโพสต์ไหนชื่นชมเลยอะ วัดกันง่ายๆ ไปที่ไหนคนตะโกนด่าเต็มไปหมด ไปที่ไหนคนตะโกนด่าเต็มไปหมด ไม่ต้องไปวัดใจอะไรอย่างอื่นหรอก